คุณผู้ชมครับก็อย่างว่านั่นแหละตลาดสดมันไม่มีอะไรมากมายนอกจากผัก สินค้าต่างๆที่ผมถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันนั่นแหละฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูกันนะฮะก็บอกโอ้ก็ถ่ายแต่เดิมๆก็เดิมๆนะจะจะมีอะไรมากมายก็แบบเดิมมาเลย ก็สุรินทร์ตลาดก็มีแต่ตลาดก็มีแต่ของกินของใช้ เออ อยากดูก็เข้ามาดูเด้อคุณผู้ชมเด้อมันไม่ยากหรอกครับเข้ามาดูกัน ไม่ดูก็เลื่อนผ่านไป เนาะ นะฮะ ก็ไม่ได้บังคับท่านหรอกครับเพียงแต่ว่าก็ถ่ายเห็นว่าตลาดสดเมืองสุรินทร์เรามีอะไรให้ ซื้อมีอะไรขายบ้างก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมาย เข้ามาก็เห็นไม่เข้ามาก็ไม่เห็นกัน นะฮะ นี่ เออ เริ่มเก็บเริ่มอะไรกันไปบางส่วนแล้วเพราะว่าฝนกำลังตกตอนนี้นะโรยๆมาแล้ว นะครับนี่ ก็บางร้านก็ขายดีบางร้านก็อาจจะเงียบๆกันไปอย่างเช่นร้านคุณโยเกิร์ตเป็นต้นเป็นไงบ้างวันนี้ อ่าพอได้อยู่นะ นี่คุณผู้ชมมาละสิบบาทยี่สิบบาทนี่ยี่สิบบาทใช่ไหมนี่ฝนตกนะ เออฝนตกนะ เออนี่เบาะ เจริญหน้าเบาะ เบาะจรว อ่า ร้านก็เข้าร่วมคนละครึ่งด้วยร้านค้าเนี่ยก็ไม่ธรรมดานี่พริกแกงใต้ครับคุณผู้ชมนี่
แกงใต้
แกงใต้ใต้ไหนใต้ถุน
แกงหมดไปแล้ว ใต้ใต้เราใต้ประเทศ
<laughs> ใต้จริงๆเลย
ใต้ประเทศเรา
โอ้นี่แน่นอนเลย
จากตะก้อนนะ
ใครทำเหรอ
แม่ค้าทำมาส่ง
อ๋อแม่ค้าก็ทำแล้วผมก็รับมาขายต่ออ๋อ
ครับ
คุณผู้ชมนี่ฮะ อันนี้บัวแดงเดี๋ยวนี้เขาเพาะเองได้แล้วคุณผู้ชมครับนี่เอามาปลูก แล้วก็มาขายกันแบบนี้กินกับส้มตำกินกับ อ่าตำสารพัดตำได้หมดแหละคุณผู้ชมเลยแต่ว่าคุณผู้ชมจะ เอาไปกินกับอะไรมันก็ได้หมดเลยเนาะ นี่คุณผู้ชมดู นะครับอันนี้คือ ผัก ผักเผือกผักต่างๆ ขายกันอย่างนี้ นะจัดเป็นชุดก็ได้อย่างนี้คุณผู้ชมดู นี่นะ เออ ก็เยอะแยะไป ชอบแบบไหนไง เออนี่ลวกพริกประไดบัตรหรือผักลืมผัวคุณผู้ชมภาษาเสียมอ่ะ นะดูฮะ เดี๋ยวผมมาดูพามาดูผักบุ้งท่านี้นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งสวยเป็นผักบุ้งนาคุณผู้ชมดู นี่เป็นผักบุ้งนานะ เออผักบุ้งนานะนี่คุณผู้ชมดู อันนี้มัดเท่าไหร่นี่
สิบบาท
มัดละสิบบาทเอามัดหนึ่ง นี่คุณผู้ชมดูมัดหนึ่ง เออ ไม่ต้องกินเยอะเรากินแค่นั้นเลยพอ <laughs> นี่ฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาไป ทำเป็นส้มผักกินนะคุณผู้ชม นะฮะนี่ก็อยู่ทางนี้สุดเลยนะ ให้ดูกัน ให้ดูกันคุณผู้ชมนี่ ผักเผือกเยอะแยะมากมายกันคุณผู้ชมมาดูกัน นะฮะนี่คือ ตลาดเมืองสุรินทร์ครับตลาดเมืองสุรินทร์ นี่ฮะแกงขี้เหล็กนะฮะคุณผู้ชมน้ำพริกต่างๆโอ้ดู น้ำพริกเยอะแยะมากมายกันไปคุณผู้ชมก็มาอุดหนุนกันได้ เงียบบ่ โอ้
เขาไปใช้คนละครึ่งกัน
อ๋อใช้คนละครึ่งกันเหรอ
เดี๋ยวเรา
เอ อ มีคนละครึ่งนะคนละครึ่งตัว เออ นี่ร้านอาเมะ ก็ช่วงนี้ก็ได้คนละครึ่งก็ใช้คนละครึ่งกันเยอะ ก็จัดเป็นชุดอย่างนี้คุณสะเดาคุณผู้ชมสะเดาสะเดา นี่ โอ้สะเดามาแล้วสะเดาไปเก็บเองเหรอ
เขาเอามาส่ง
เอามาส่งโอ้นี่คุณผู้ชมสะเดามาแล้วนะจ๊ะ สะเดาสะเดา นี่ก็กินกับน้ำพริกได้หลากหลายอย่างคุณผู้ชมอ่ากินกับน้ำพริกได้หลากหลายอย่างนะ มีน้ำพริกกากหมูด้วย อะไรอร่อยที่สุด อะไรอร่อยที่สุดไว้ได้นานที่สุด ไว้ได้นานที่สุด อันนี้อ่ะคั่วบ่คั่วแล้วใช่ไหม
ตาแดงผัดอร่อย
คั่วคั่วแล้วเหรอ มาคั่วแล้ว
ใช่ผัดเลย
เอายี่สิบบาทมา เดี๋ยวเดี๋ยวไป รีวิวให้คุณผู้ชมชมด้วยนี่จากร้าน อือหือ ดูเยอะแยะเลยนี่ นี่ฮะเป็นเรียกว่าน้ำพริกอะไร
น้ำพริกตาแดง
แดงขนาดไหนอะ
โอ้แดงนะกินแล้ว กินแล้วไม่ลืมไหมคะ
อืมเฮ้ย กี่เจ๊โปรโมทกี่อย่างนั้นดังนี้มั้ง ดังนี้มั้ง งานนี่สร้างทอนมั้ง
ขอบคุณค่ะ
นี่คุณผู้ชมน้ำพริกตาแดง นะฮะ จริงๆแล้วตาแดงก็ยังไม่กลับมาจากก่อสร้างนะจริงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ครับคุณผู้ชมฮะ อ่านี่ร้านคุณโยเกิร์ตครับนี่ก็เมื่อวานก็ซื้อดักแด้เข้าไปก็ยังอยู่นะกินไม่หมดกินคนเดียวนะค่อยๆกินไป อืม ก็ เยอะแยะมากมายของกินคุณผู้ชมไม่ยากไม่ยากให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นะครับเนาะ เออ อ่ะแม่บีแกไปไหนนี่ อืม อืม คุณผู้ชมก็ดูบรรยากาศกันแล้วกันเนาะ เลือกซื้อเลือกหา คุณผู้ชมอยากได้แบบไหนก็มาที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ได้เลย คิดเมนูให้ออกครับแล้วก็มาที่นี่มาเลือกซื้อวัตถุดิบไปประกอบ ได้เลยฮะ ไปประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างนะคุณผู้ชม นะฮะแบบสำเร็จรูปก็มีแล้วหรือแบบที่คุณผู้ชมจะเอาไปประกอบอาหารเองก็ได้เช่นเดียวกันด้านหลังก็เป็นอาหารสำเร็จรูปนะฮะร้านคุณตุ้มตามอยู่ด้านหลังนะฮะ นี่หรือจะซื้อไปประกอบอาหารเองก็เครื่องปรุงก็อยู่ด้านหน้านี่ฮะ มีครบเลย นะด้านหลังก็เป็นไก่ทอดต่างๆนั่นคืออาหารสำเร็จรูปคุณผู้ชมก็ไป ประกอบอาหารเองนะครับนี่นะฮะหรือจะเป็นส้มตำก็ร้านพี่น้อย ลาบก้อยร้อยเอ็ดทางโน้นนะครับคอหมูย่างหรือจะเป็น ปลาเผาปลาย่างเกลือต่างๆมีคุณผู้ชมได้เลือกซื้อ นะฮะไม่อยากทำกับข้าวเองก็เอาแบบสำเร็จรูปไปก็เรียบร้อยมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีครบเลยทีเดียวนะครับ อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเวลานี้ครับสามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหก สิบแปดครับช่องน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ